สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ก่อนอื่นขอยกป้ายก่อนค่ะ <laughs> กันลืม ชอบขี้ลืมยกป้ายให้ดู ช่องทางการติดต่อป้ากิ๊กนะคะ เบอร์อยู่ข้างล่าง เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ แล้วก็รายการสินค้าที่มี อยากได้อะไรก็ ติดต่อทางไลน์มั่ง โทรศัพท์มั่งก็แล้วแต่สะดวกกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จะพามา ผสมดินเลี้ยงต้นกล้าค่ะ ต้นอ่อนที่เราออกมาเป็นต้นกล้าที่เอามาอนุบาลใส่ถุงไว้ ปรุงดินยังไงให้โตเร็ว แต่สูตรนี้จะแพงหน่อยนะคะ สูตรนี้มีราคาแพงหน่อย แต่ว่า เราจะเอาดินที่เราปรุงทั่วๆไปนะคะ ใส่ในถุงในครึ่งนึง ปรุงทั่วๆไปก็คือป้ากิ๊กก็บอกหลายครั้งเนาะ4ส่วน แต่ถ้าเป็นดินเก่า
สี่อย่างและสี่ส่วน
4อย่าง แต่ถ้าเป็นดินเก่านะคะ เติมปุ๋ยคอกอย่างเดียว เอาดินเก่าอย่างเงี้ย นี่ค่ะดินเก่าของป้ากิ๊กเนี่ย เอาไปตากแดด คือมีส่วนผสมทุกอย่างแล้ว แต่ว่าปุ๋ยเจือจางเราก็เติมปุ๋ยคอกให้เขา ขี้วัวป่นก็ได้ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ ปุ๋ยหมักก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ถ้าดินไม่ได้ปรุงเลย ดินที่ อยากจะปรุงเป็นดินที่ไม่มีปุ๋ยไม่มีแร่ธาตุอาหาร ดินแข็ง ดินอาจจะยังไม่ได้สัดส่วน ไปตักมาจากตรงไหนก็แล้วแต่ หรือไปซื้อมาเป็นถุง อาจจะมาเริ่มต้นเป็นดินธรรมดาก่อน1ส่วน ใส่ขุยมะพร้าว1ส่วน ขุยมะพร้าวก็อยากจะล้างก็เอาไปล้างก่อนนะคะ แช่น้ำแล้วก็ล้าง ของป้ากิ๊กเนี่ยแช่ไว้แล้วเนี่ย2คืน แล้วก็ล้างมาอีกค่ะ อันนี้จะเอามาใส่ถุงอย่างนี้ แต่อันเนี้ย4ส่วนคือขุยมะพร้าว1ส่วน แกลบดำ1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็ดินทั่วๆไป1ส่วนก็เป็น4ส่วนนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ผสมอย่างนั้น แล้วใส่มาครึ่งเดียวก็พอ ทำไมต้องเอาอันนี้ มาใส่ไปครึ่งหนึ่งก็คือประหยัดค่ะ ถ้าเราเอาตัวนี้ไปใส่เต็มถุง ปลูกเยอะเนาะ ถ้าปลูกน้อยๆก็แล้วแต่สะดวกนะคะ บางคนอาจจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะ ถ้าปลูกน้อยๆ แต่ป้ากิ๊กปลูกทำต้นกล้าเยอะๆเนี่ย ก็จะเอาใส่มาเอาดินทั่วไปครึ่งหนึ่ง เอาอันนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็คืออะไรครึ่งหนึ่งที่มีราคาหน่อยก็คือเป็นพีทมอสนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้พีทมอสตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ส่วนตัวนี้ก็ธรรมดานะคะ แต่ว่าอาศัยล้าง ป้ากิ๊กแช่2คืนแล้วก็มาล้าง ก็จะเอามาผสมกัน1ส่วน1ส่วน1ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะเอามาใส่บนปากถุง เพื่อที่จะให้ต้นผักของเราเนี่ยต้นกล้าเนี่ยโตเร็ว แล้วก็ คือเขาอาศัยอยู่ในเนี้ยอาจจะเลี้ยงนานหน่อย เนาะ พอรากหยั่งไปข้างล่างก็ไปกินอาหารธรรมดาในถุงนี้ แต่ตรงนี้เป็นอาหารพิเศษ ก็จะใส่ข้างบน อันนี้ที่จริง ป้ากิ๊กก็ทำอย่างนี้มานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้บอกเพราะว่ามีแต่บอกดินปรุงทั่วๆไป แล้วก็มีสูตรในที่เอาใส่ถาดหลุมก็ใช้ขุยมะพร้าวกับ ปุ๋ยอินทรีย์แค่นั้นเองค่ะ แต่อันนี้เป็นสูตรพิเศษนะป้ากิ๊กทดลองแล้วปลูกแล้วผักอ้วนผักโตแล้วก็ไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ยอะไรบ่อยๆนอกจากรดน้ำหมักชีวภาพที่มีหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำรดอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ เนี่ย พอคลุกเคล้าให้เข้ากันมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับพีทมอสนั่นแหละมันมีส่วนผสมของพีทมอสแล้วก็ขุยมะพร้าวทำให้ร่วนซุยเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์เขาก็มีธาตุอาหารอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อย คือมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้น อันนี้เราก็เอามาใส่ในถุงของเราเนี่ย เห็นไหมคะอันนี้กรอกมาแล้วนะคะครึ่งถุง อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเอาตัวนี้ใส่อาจจะ เหลือพื้นที่ไว้หน่อยเวลารดน้ำจะได้ไม่ล้นไม่ทะลักออกมาเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะปลูกกันดูนะคะ อย่างเงี้ยผักอ้วนแน่แล้วไม่ต้องถามป้ากิ๊กว่าเลี้ยงผักยังไงทำไมผักไม่โต อย่างนี้โตแน่นอนค่ะต้นกล้าก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะ ไม่ใช่เอาต้นกล้าที่แคระแกรนเป็นโรคต่างๆมาปลูก <laughs> เอาต้นกล้าที่แข็งแรงหน่อย เดี๋ยวจะรดน้ำก่อนในถุงเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยป้ากิ๊กเลี้ยงมาตั้งแต่เอาออกจากถาดหลุมเนี่ยดูสิเนี่ย เล็กนิดเดียวนะ เอามาเลี้ยงในเนี้ยในถุงที่เราใส่ดินที่ผสมให้ดูนี่นะคะแป๊บเดียวโตอย่างนี้แหละค่ะอวบอ้วนทุกถุงเลยนะคะตอนนี้ก็เริ่มส่งไปเยอะละ น้องๆที่เขาไม่มีเวลาจะมาเพาะ กว่าจะใช้เวลาเพาะขนาดนี้ก็เป็นเดือนแล้วนะคะแล้วมาเลี้ยงอย่างนี้อีกเป็นเดือนค่ะเพราะฉะนั้น ก็ใช้เวลาเหมือนกันกับต้นผักแล้วก็ไม่ได้เอาเคลมาอย่างเดียวอันนี้เป็นกวางตุ้งต้นนะคะ กวางตุ้งนี่จะมีเป็นต้นต้นก็คือเขากินใบค่ะ กวางตุ้งต้นก็กินใบต้นใหญ่ใบหนาใบเขียวแต่ถ้าดอกก็จะออกดอกคนละอย่างกัน นี่เราก็เอาน้ำมารดให้เขา เวลาป้ากิ๊กอธิบายอะไรบางทีก็อธิบายให้เข้าใจไปหน่อยมากไปนิดนึงบางคนที่ไม่ใช่ FC เข้ามาดูพูดมากอันนั้นก็ไม่ต้องดูค่ะพูดมากก็กดข้ามผ่านแล้วก็ไปดูช่องอื่นหาที่อื่นดูไม่ต้องมาหาเรื่องพูดนะคะ คนทำคลิปเขาก็อยากให้คนดูเนี่ยเข้าใจ ถ้าไม่อยากได้ความรู้ไอ้คอมเมนต์แบบนั้นก็ขอร้องเนาะ ผ่านไปเลย เพราะว่าทำคลิปให้ดูนะคุณเข้ามาดูคุณก็ไม่ได้เสียสตังค์ แล้วก็พูดให้มันเพราะๆหน่อย อันนี้ป้ากิ๊กสอนทำคลิปให้ดูเวลาไม่เข้าใจคอมเมนต์มาป้ากิ๊กก็ตอบหมดนะคะ จะยืดจะยาวก็อธิบายจนเข้าใจบางทีก็ ทักมาทางไลน์นะป้ากิ๊กก็ตอบ บางทีไม่สะดวกแชทไม่สะดวกพิมพ์ก็อ้าวกดไปเลยป้ากิ๊กก็กดย้อนไปเลย คุยเลยค่ะ มีอะไรก็คุยกับป้ากิ๊กได้ ยินดีเสมอนะคะ ถ้าอยากได้ความรู้โอเคนะคะ ทีนี้เราก็เอาต้นเนี่ย หย่อนลงไปแค่นี้แหละ เลี้ยงอยู่ในเนี้ย จนเขาโต กวางตุ้งนี่อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่อันนี้ต้องเปลี่ยนเนาะเคลนะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเวลาเอาไปต้องไปเปลี่ยนกระถางแล้ว รากก็ทะลุแล้วนะคะ เห็นไหมห้อยต่องแต่งอยู่เนี่ย ถ้าเอาไปก็เปลี่ยนได้ละ แต่ถ้ากวางตุ้ง ต้นเดียวเนี่ยเผลอๆถ้ากินอาหารดีอุดมสมบูรณ์ก้านใหญ่สูงประมาณนี้เราก็ถอนไปกินตัดไปกิน ไม่ต้องย้ายกระถางก็ได้ เอาแค่นี้แหละเข้าปลูกในแก้วก็โตค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้บ่นนานละ วันนี้ก็ขอบ่นหน่อยเจอคอมเมนต์ที่ ทำให้หงุดหงิดใจก็ต้องบ่นหน่อยเนาะ โอเค แค่นี้แหละ เนี่ยเสร็จแล้วก็เราก็เอาน้ำรดให้เขากระชับอีก ให้ดินนะกระชับกับ ราก ของผักจะได้ไม่เหี่ยว แล้วก็เอาตั้งไว้ที่ร่มรำไรจนแข็งแรงดีก่อนนะคะ ค่อยเอาไปเลี้ยงกลางแดด ปลูกผักใหม่ๆ อย่าเพิ่งเอาออกแดด เขาจะเหี่ยวค่ะ เหี่ยวสลดแล้วทำให้ผักของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต เอาลืมบอกน้ำที่ป้ากิ๊กใช้รดเนี่ยป้ากิ๊กจะเอาตัวนี้ใส่นะคะ สุดยอดเลยนะ ผักจะไม่เหี่ยวค่ะ อันนี้ก็คืออาหารบำรุงทางใบ นะทุกคนหลายคนเยอะมากๆที่ซื้อไปนะ ก็บอกว่าใช้ดีมาก ต้นผักเนี่ยจะไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็ว แล้วเอาไปใส่ฟอกกี้พ่นพ่นพ่นอย่างเงี้ยพ่นตามใบก็สดชื่น เขียวค่ะ จากผักที่กระปรกกระเปรี้ยก็แข็งแรง เป็นฮอร์โมนที่ ซึมเข้าไปในใบได้ง่ายมากๆ ดีมากๆ โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักแล้วไม่โต ทำยังไงป้ากิ๊ก ลองเอาสูตรนี้ไปดูนะ มันแพงหน่อย แต่ว่าคุ้มค่าแพงตัวไหนแพงพีทมอส ปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่พีทมอสก็มันเบาเนาะ ถุงหนึ่งครึ่งกิโล500 กรัมป้ากิ๊กอัดให้จนแน่นเลยที่เอาไป ใครซื้อแถวบ้านได้ก็ไปหาซื้อนะคะ เขาก็จะขายเป็นลิตร ก็ลองไปซื้อดูนะ แต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็ทักมาที่ป้ากิ๊กนี่แหละ ส่งให้รออยู่ที่บ้านหน้าประตูบ้านนะ เอาไปใช้ เพราะว่าดีมากๆเลย สูตรที่เอามาเลี้ยงต้นกล้าแบบนี้ รับรองค่ะโตเร็ว เนี่ยเห็นไหมคะ อย่างนี้ป้ากิ๊กก็เอาใส่นะ ไดโนเคล ใบหนาค่ะ ใบหนาใบเขียวเขากินอาหารอยู่ในเนี้ย เราก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมาย เพราะเขามีธาตุอาหารกินแล้วเนาะ เนี่ยจากตรงข้างหลังป้ากิ๊กเนี่ยคุณลุงสองนะคะ ต้นไม่สวยเลยค่ะ อยู่ในถาดหลุม กระปกกระเปรี้ยป้ากิ๊กก็มาปรุงดินสูตรนี้แหละ เอาตัวนี้ใส่ข้างบนให้เขา แป๊บเดียวค่ะ ใบหนาใบใหญ่ขึ้นมาเลย อีกหน่อยก็เต็มสวนแล้วไดโนเคล เยอะแยะเลยค่ะ ใครอยากปลูกนะ ไม่ได้เพาะต้นกล้าก็ติดต่อเข้ามาทักมานะคะ เดี๋ยวจะทำฟาร์มละ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ